ก็ กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง ชาวลาดกระบังนะครับ แล้วก็ชาวโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ชื่อแต้มนะครับชื่อน่ารักมากนะฮะ ก็อยากจะ มาพูดถึง พี่น้อง ที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ ทางบ้านไม่ว่าอยู่ในประเทศไทย หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ทำไมผมถึงต้องขึ้นมาพูด ขอใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ พี่น้องครับ ผมขอก้มกราบตอนนี้มันก้มไม่ได้นะฮะ ถ้ากราบผมเนี่ยถือว่าได้ก้มแล้ว ให้พี่น้องทุกคนนะครับยังมีเวลาวันที่ยี่สิบเก้า มกราคม ขอนะครับ ลางานสักครึ่งวันก็ได้ หรือลางานล่วงหน้าตอนนี้ ถามว่าทำไม ถามว่าผมรัก พรรคเพื่อไทยไหม ผมเป็นสมาชิกตอนพรรคไทยรักไทยรุ่นแรกๆตอนนี้อายุก็เลขห้าแล้วนะครับ อยากให้พี่น้องเนี่ย เข้าใจว่าการที่เราจะ ดันรัฐบาล ไปกดไปดันเรื่องนักโทษทางการเมืองที่ยังติดคุกอยู่เนี่ย มันไม่ได้เรื่องเสียหาย รัฐบาล จะทำนโยบายด้านเศรษฐกิจก็ทำไป ทำไมผมถึงต้องมาเรียกร้อง ด้วยกับไม่ว่าคณะอาจารย์คณะนิติราษฎร์เพื่อราษฎร ไม่ว่าปฏิญญาหน้าศาลของอาจารย์หวาน และทุกๆกลุ่มที่ใช้ชื่อใหม่ณวันนี้ว่า แนวร่วมยี่สิบเก้ามกรา ปลดปล่อยนักโทษการเมือง พี่น้องครับ ลองไปเยี่ยมเขาดีครับ ลองไปเยี่ยมที่บางเขน ลองไปเยี่ยมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ เขาเนี่ยนะครับ ไม่ได้ต้องการพวงหรีดจากใคร เขาต้องการลมหายใจออกมาแบบเราๆนี่แหละ อยากจะนั่งเสื่ออยากจะกินลาบน้ำตกข้าวเหนียวจิ้มปั้น เขาต้องการแบบนี้ สองปีกว่า สองปีกว่าที่เขาหมดอิสรภาพในการเรียกร้องกับพวกเรา ไม่ว่าวีรชนที่ล้มตาย ไม่ว่าวีรชนที่ยังมีลมหายใจ พิการก็เยอะ บาดเจ็บก็แย่ ครอบครัวแตกสลาย ลูกเต้าหลานเหลนหลน ชิบหายกันไปเป็นแถบๆทำไมเราต้องมาเรียกร้อง เพราะ ตั้งแต่ได้อำนาจรัฐะ สามกรกฎาคมในการเลือกตั้ง ทำไมพวกคุณ ไม่ใช้อำนาจรัฐที่มีไปดูสำนวนสั่งอัยการ คุณไม่ทำอะไรเลย การที่ย้ายจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาอยู่หลักสี่เรือนจำชั่วคราวนั้น ก็เพราะการกดดันของประชาชนอย่างเรานี่แหละ พี่น้องครับ กราบนะครับวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า มกราคมหมื่นปลดปล่อย เราต้องการปลดปล่อยนักโทษทางการเมือง ไม่อยากให้รัฐบาลที่เราเลือกถูกตราหน้าว่าเหยียบย่ำศพเลือดเนื้อจิตวิญญาณของภาคประชาชนขึ้นไปเสวยสุข เราเตือนท่านเพราะเรารักท่าน เราสงสารนายกปูเป็นผู้หญิงที่ทำงานแต่เชื่อได้เหรอว่า นายกคนนี้ทำงานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ไร้มารยาด้านการเมือง แต่พวกเลียพวกใกล้ชิดนั่นแหละตัวดีนัก อย่าลืมนะครับ กิจกรรมของภาคประชาชนทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีอะไรแอบแฝง ขอนะพี่น้อง วันนั้นจะขายกล้วยทอดก็หยุดหน่อยครับ หยุดหน่อย จะขายก๋วยเตี๋ยวก็ขอหยุดหน่อย พากันไปนะครับเป็นพลังอันแสนบริสุทธิ์ช่วยเพื่อนเราที่ติดคุกอยู่ ลองไปนะครับ ขอเหอะ ผมเคยทำกับข้าวไปนะครับ ผมเนี่ยอยู่ที่สนามหลวงราชดำเนินยันราชประสงค์ผมเป็นพ่อครัวนะครับ ผมอยู่ครัวกลางมาโดยตลอดนะ คนที่ตายก็ต้องเคยได้กินข้าวผม กาดทุกคนแม้แต่แกนนำนปช ก็ต้องได้เคยกินข้าวของผมที่ผมทำจากครัวกลางครับ พี่น้องครับ ที่เรานั่งนั่งนะครับ ถ่ายทอดสดมีแสงไฟมีรถวิ่งมีมอเตอร์ไซค์ ใช้น้ำมันนะ ต่อจากนี้ไปนะครับ ก่อนที่พี่สุรวิทย์จะขึ้นมาเนี่ย ผมอยากได้ยินเสียงปรบมือจากพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ฟังทางอินเทอร์เน็ตก็ปรบมือหน้าจอคอมได้นะ ว่าพวกเราทุกวันนี้ ใช้น้ำมันแพงเพราะส่วนหนึ่งเราส่งส่วยให้มือที่มองไม่เห็นพบกับพี่วิทย์ครับผม